ศล ขอขอบพระคุณพี่บุญชัยชื่นชมและก็ขอขอบคุณพี่พี่น้องๆวันนี้เป็นวันวันมงคลสมรสมากเลยนะหลายหลายคนก็บอกมีงานฝากของกันมาเยอะเลยก็ยังมามากขนาดนี้ก็ปลื้มครับขอบพระคุณนะ
ครับคุณแม่จะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับคุณแม่ครับ ครับทางทางฝ่ายเจ้าสาวคุณคุณพ่อจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยไหมครับขอบคุณแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
กล่าวสั้นๆนะครับ ขอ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 บคุณ นะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นเกียรติในงานนี้นะครับ
ครับผม ฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยอะไรกับผู้บ่าวสาวเป็นลำดับต่อไปนะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายลำดับต่อไปก็คงจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้พักผ่อนนะครับได้ได้ลงไปทักทายกับแขกผู้เกียรติในช่วงต่อไปนะครับขอกราบขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายด้วยครับ จะได้ลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ครับ ครับก็มาที่ผู้บ่าวสาวนะครับคืนวันนี้นะครับพระเอกและนางเอกของงานนะครับคืนวันนี้นะครับคุณฉางและคุณเป้นะครับตอนนี้คงจะผ่อนคลายความตื่นเต้นแล้ว นะครับคุณฉางครับก็ท้าความกันอย่างสั้นๆไม่ต้องยืดเยื้ออะไรกันมากนะครับพบกันครั้งแรกกับคุณเป้ที่ไหนครับคุณฉาง
ก็คือต้อง
ครับ
ต้องเล่าย้อนไปเมื่อประมาณสองปีครึ่งที่แล้วครับ
สองปีครึ่งที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือมีคุณอาของเจ้าสาว
ครับ
กับคุณป้าของผม
ครับผม
เป็นแม่สื่อครับ
ครับ
ก็คือทั้งสองคนรู้จักกัน
อืมครับผม
แล้วก็แนะนำให้รู้จักกัน
ครับ
หลังจากนั้นมาก็แลกเบอร์กัน แล้วก็ติดต่อกัน
ตลอดมา
ศึกษานิสัยใจคอกันมา
ครับ
ก็เป็นเวลาสองปีครึ่งครับ
เป็น สองปีครึ่งใช่ไหมครับ สองปีครึ่งครับ
ก็จนจนมั่นใจว่าใช่แล้วล่ะคนนี้แหละ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจตกลงจัดงานในวันนี้ครับ
อืมใน ในตลอดระยะเวลาสองปีครึ่งเนี่ยนอกจากความสวยงามความสง่างามของเจ้าสาวแล้วนะครับคุณมีความประทับใจอะไรในใน ในความรู้สึกของของคุณฉางว่าวันนี้คือ แม่ของลูกผมแน่ๆเลยที่ผู้หญิงคนนี้คือใช่เลยที่จะต้องอยู่กับเราตลอดไปเลยครับความประทับใจที่ที่ที่ พอที่จะ กลั่นกรองเป็นคำพูดได้ครับ
ก็
ความดีงามความเสมอต้นเสมอปลาย
ก็เจ้าสาวของผมก็
ครับ
ก็สวยภายนอกอย่างที่เห็นนะครับ
ครับผม
ภายในก็สวย
ครับ
จิตใจก็ดี
ครับ
มารยาทดี
ห่วงใยดูแลซึ่งกันและกัน
มีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ผม
อืมครับผม
ให้เกียรติพ่อแม่เจ้าบ่าวเป็นอย่างดีครับ
ครับ
แล้วก็ เป็นคนขยัน
ครับ
ครับ แล้วก็มีน้ำใจ แล้วก็จริงใจครับ เสมอต้นเสมอปลาย
ครับผม
วันแรกที่รู้จักกันยังไงก็วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับยังสวยเหมือนเดิม
ครับ ครับดุไหมครับดุไหมฮะโดยโดยส่วนตัวแล้วเจ้าสาวเป็นคนดุไหมฮะ
นิดนึงครับ
นิดหนึ่งนะครับฮะฮะขอบคุณมากครับมาที่เจ้าสาวมาที่คุณเป้นะครับคุณเป้ครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันวันแรกที่พบกับเจ้าบ่าวนะ คุณเป้รู้สึกอย่างไรครับวันนั้นครับที่พบกับเจ้าบ่าวครั้งแรกครับ
ก็ รู้สึก ประทับใจครั้งแรกอะค่ะ
ครั้งแรกรู้สึกประทับใจอุ๊ยชอบผู้ชายตี๋ขาวคนละชอบเพลงเลยในในช่วงนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ชอบผู้ชายขาวอะเนาะ
อ๋อครับ
ชอบตัวเอง
อันนี้ก็เป็นก็เป็นสเปคหนึ่งใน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 ผู้ชายโดยปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ศึกษาดูใจกันมาเป็นระยะเวลาสองปีกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแพ้ใจอะไรในตัวเจ้าบ่าวครับถึงได้ยอมตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
เขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีค่ะ
สุภาพครับ อืมครับผม
แล้วก็เป็นคนคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นคนขยันมาก
ครับ
ครอบครัว
อืม เป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านจิตใจดีคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองก็จะต้องแสดงว่าเขาก็ต้องคิดถึงเราคิดถึงครอบครัวมากกว่าแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ คุณเป้ ยอมใช้ชีวิตคู่ร่วมกันใช่ไหมครับมาที่คำถามสุดท้ายนะครับเจ้าบ่าวครับในค่ำคืนวันนี้เป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์นะครับเป็นค่ำคืนแห่งความทรงจำของคนสองคนนะครับมีสักขีพยานมาร่วมกันอย่างมากเลยนะครับอยากจะมีคำพูดอะไร
ใช่
ที่อยากจะพูดให้เจ้าสาวได้รับรู้หรือมีคำมั่นสัญญาอะไรจะพูดกับเจ้าสาวในค่ำคืนวันนี้ครับเชิญนะครับ
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่ามีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานจำนวนมากขนาดนี้ครับ
ครับ ครับผมครับเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นคือคำขอบคุณแต่วันนี้อยากอยากจะพูดอะไรให้เจ้าสาวได้รับรู้ครับ
ก็อยากจะสัญญากับ
ครับ
คุณแม่ของเจ้าสาวครับ
ครับผม
ว่าผม
ไปใกล้ๆนิดนึงครับไปมาใกล้ๆ
ว่าผมชายคนนี้ครับจะดูแลลูกของคุณพ่อและคุณแม่เป็นอย่างดีจะเอาใจใส่ จะรักเขาคนเดียวอย่างนี้ตลอดไปครับ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยครับ ครับแล้วก็คงจะเป็นคำถามเดียวกันนะครับอ่าเป็น คำพูดความรู้สึกเดียวกันนะครับอยากจะมีคำถามอะไรเอ้ยอยากจะมีคำพูดอะไรพูดให้เจ้าบ่าวรับรู้หรืออยากจะมีคำมั่นสัญญาอะไรจะพูดกับเจ้าบ่าวนะครับคือวันนี้เชิญเลยครับคุณเป้ครับ
หนูก็ขอสัญญาว่าหนูจะรักพี่คนเดียวตลอดไปจะใช้ชีวิตกับพี่อย่างนี้ตลอดไป ค่ะ
ครับพูดสั้นๆแต่เนื้อหาที่ลึกซึ้งกินใจเป็นอย่างมากเลยนะครับก็คงจะไม่พ้นภาพแห่งประวัติศาสตร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นภาพแห่งความทรงจำที่จะติดตราตรึงใจไว้ในอัลบั้มในงานพิธีมงคลสมรสในค่ำคืนวันนี้ตลอดไปก็คงจะ รบกวนเจ้าบ่าวนะครับหอมแก้มเจ้าสาวช้าๆเพื่อเป็นการบันทึกภาพถ้าแขกผู้เกียรติสนใจอยากจะชมภาพนี้ขอเสียงปรบมือสักหนึ่งครั้งนะครับ ครับผมเดี๋ยวใจเย็นครับให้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 พี่ตากล้องได้ได้เตรียมจับภาพที่สวยงามที่สุดนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญเลยครับ โอเคไหมครับโอเคนะครับ ปรบมือครับ และผมเชื่อว่านะครับทางฝ่ายเจ้าสาวก็คงจะไม่ยอมเสียเปรียบให้เขาหอมเพียงฝ่ายเดียวอยากเห็นเจ้าสาวหอมคืนปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งหนึ่งนะครับเจ้าบ่าวลอดย่อตัวเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ภาพออกมาอย่างสวยงามที่สุดนะครับเจ้าสาวรบกวนหอมแก้มคืนนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ ครับนี่คือภาพแห่งความทรงจำนะครับเป็นภาพแห่งค่ำคืนประวัติศาสตร์ของคนสองคนที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดไปนะครับไม่ใช่เป็นการแกลั่นแกล้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีระลึกถึงค่ำคืนวันนี้เปิดดูภาพแห่งความทรงจำในอัลบั้มก็จะหวนระลึกถึงค่ำคืนอันสวยงามของคนสองคนที่จะต้องจดจำไปตลอด จน วันสุดท้ายนะครับฉะนั้นนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็คงจะให้คู่บ่าวสาวได้กล่าวขอบคุณแขกผู้เกียรติเป็นลำดับต่อไปนะครับก่อนที่จะ เชิญให้คู่บ่าวสาวได้ทำการจุดเทียนมงคลสมรสและตัดเค้กครับได้กล่าวขอบคุณแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ผมก็ขอเป็นตัวแทนฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วม ในงานพิธีมงคลสมรสระหว่างผมกับน้องเขานะครับ ก็รู้สึกวันนี้ตื่นเต้นมาก มือเย็นหมดเลยครับ ก็ ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณท่านประธานทั้งสองท่าน ท่านถวิลไพศาล ท่านพลตำรวจเอกบุญชัย ขอบคุณพ่อแม่ของเจ้าบ่าว ขอบคุณพ่อแม่ของฝ่ายเจ้าสาวด้วยครับ รวมทั้ง แขกผู้มีเกียรติ รวมทั้งญาติเจ้าบ่าวญาติเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว ก็วันนี้ก็ ถ้ามีสิ่งใดที่ผิดพลาดขาดตกบกพร่องติดขัดตรงส่วนไหนผมก็เป็นขอเป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนฝ่ายเจ้าบ่าว กล่าวขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มา ร่วมฉลองพิธีมงคลสมรสในวันนี้นะคะ ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับนี่คือคำขอบคุณจากคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับครับและลำดับต่อไปก็ต้องขอเชิญคู่บ่าวสาวนะครับที่ประดับเค้กนะครับเพื่อทำการจุดเทียนมงคลสมรสสำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่จะ เริ่มขึ้นในค่ำคืนวันนี้นะครับพร้อมกับบรรจงตัดเค้กมงคลมอบให้สำหรับ แขกผู้เกียรตินะครับที่มาร่วมในงานวันนี้ครับขอเชิญครับ
Do re mi ni ni o chu me You My head spinning, you're the magical mystery ride. And I just to see the now look at me, but I be alright. My head's underwater, but I'm feeling fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause you're with me, let all of you. Love your cut and all your ages, all your perfect imperfection. Give you all to me, I give my all for you. How many times do I ever tell you? If I were you crying, beautiful too. Though it is feeling you down and around to every moon. You're my downfall, you're my muse, my